สวัสดีพี่น้องคนรักสับปะรดสีผู้ที่สนใจทุกท่าน FC ช่องเกษตรวาไรตี้ผู้ที่เข้ามาชมใหม่ ก่อนที่จะชมคลิปนะครับ ฝากทุกคนชมโฆษณาให้จบนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆต่อไปให้ผมด้วยนะครับ ครับสับปะรดสีนะครับ นอกจากที่เราจะวางเรียงไว้บนชั้นนะครับ ยังมีอีกหนึ่งวิธีนะครับที่ถ้าเราพื้นที่ไม่พอนะครับ ก็คือการนำไปแขวนนะครับนำไปแขวนไว้ นะครับ ตาม ต้นไม้หรือว่า โรงเรือนนะครับ วันนี้จะมาพาเพื่อนๆนะครับ ไปชมความแตกต่างนะครับ หรือความเหมือนระหว่างการนำสับปะรดสีวางไว้บนชั้น แล้วก็แขวนบนกระถางนะครับ แขวนไว้นะครับในโรงเรือนนะครับว่าเขามีสีและฟอร์มที่แตกต่างกัน ยังไงนะครับ เดี๋ยวพาเพื่อนๆไปชมด้วยกันเลยครับ ก่อนอื่นก็จะพาเพื่อนๆนะครับ ได้ชมสับปะรดสีนะครับที่วางตามชั้นก่อนนะครับ วางชั้นที่เราเตรียมไว้นะครับ ที่จัดไว้ว่าสวยงาม ยังไงนะครับนี่ครับอันนี้ก็เป็น สับปะรดที่เราวางไว้ตามชั้นวางที่จัดเรียงไว้นะครับ สีสันก็สวยงาม นะครับ ตามแบบของเขานะครับ อันนี้วาง ในชั้นนะครับ วางบนชั้น ที่เราเตรียมไว้นะครับ วางไว้ อันนี้อาจจะแน่นบ้างนะครับ ถ้า เราวางห่างกันหน่อยนะครับ เขาก็จะได้แสงแล้วก็ได้อากาศที่เหมาะสมนะครับ ทีนี้เดี๋ยวพาเพื่อนๆนะครับ มาชม สับปะรดสีที่ เราแขวนไว้นะครับว่า มีความสวยงามแตกต่างจากสับปะรดสีที่ วางไว้กับชั้นไหมครับ นี่ครับ นี่ทุกคนดู อันนี้ Neo Fairy Nice ครับทุกคน อันนี้แขวนไว้นานแล้วเป็นปีได้แล้วนะครับ Neo Fairy Nice สีและฟอร์มมาเต็มเลยนะครับ เพื่อนๆเห็นไหมครับ เดี๋ยวให้ดูช้าๆนะครับ Neo Fairy Nice ครับทุกคน นี่เป็นไม้เกาะตอนะครับ นี่ อันนี้เป็น Neo Pink Debbie ครับเพื่อนๆ ดูสีและฟอร์มครับ โอ้โห สีแจ่มมากเลยครับ น่าจะเกี่ยวกับเขาแขวนแล้วเขาได้แสง เยอะนะครับ เพราะว่าอยู่สูงกว่าต้นไม้ที่อยู่บนชั้นนะครับ สีกับฟอร์มมาเต็มเลย อันนี้ Neo Maria ครับเพื่อนๆ เห็นสีไหมครับเพื่อนๆ สีกับฟอร์มมาเต็มเลย โดยเฉพาะ Neo Pink Debbie นะครับ เราไปดูต้นต่อไป อันนี้ Neo Strawberry Loan เพื่อนๆเห็นไหมครับ สีเขาก็มาเต็มเลยขอบใบสวยๆ อันนี้ อันนี้ไม้สีชมพูนะครับ จำชื่อไม่ได้นีโออะไรแล้วนี่ครับ ดูสีกับฟอร์มมาเต็มมากครับ อันนี้นีโอวูตูตอครับเพื่อนๆเห็นไหม ผมสังเกตว่า เอากระถางมาแขวนนะครับสีกับฟอร์มเขาจะมาเต็มมากเลยครับเพราะ มันอยู่สูงกว่าเพื่อนมันได้แสงและแดดนะครับ ที่เยอะกว่าเขานะครับอันนี้ Neo Orange Glow ครับเพื่อนๆเห็นไหมครับ ความแตกต่าง เราเพื่อนๆดูต้นที่อยู่ ข้างล่างนะครับก็อาจจะสวยงามเช่นกันนะครับแต่ข้างบนเหมือนสีเขาจะแจ่มกว่าไหมครับเพื่อนๆดูครับ นี่ครับ ดูสีเขานะครับ มาดูข้างล่างอันนี้เป็น ไม้ที่เอาไว้บนชั้นนะครับ ก็จะได้แดดเหมือนกันนะครับแต่จะอยู่ต่ำหน่อย นี่ครับ ก็นี่ก็เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะครับเพื่อนๆก็ใครที่ มีพื้นที่แขวนนะครับก็ลองนำสับปะรดสีในกระถางนะครับมาแขวนดูนะครับว่า สีเขานะครับมีความแตกต่างกับสับปะรดสีที่วางบนชั้นแบบอย่างนี้มั่งไหมครับ นี่ครับ อันนี้ก็คือวางบนชั้นธรรมดา นะครับ อันเมื่อสักครู่นี้นะครับก็จะเป็น สับปะรดสี ที่ แขวนบนกระถางนะครับ แขวนไว้อันนี้ก็วันนี้เพิ่งปลูกไปเมื่อวันก่อน นะครับเป็นไม้มินิใส่ในฝาพัดลมเห็นไหมครับ เหมือนเขาได้แสงได้ สภาพอากาศรอบด้านเลยนะครับสี กับฟอร์มเขาก็เริ่มมาแล้วเห็นไหมเพื่อนๆนะครับ นี่ก็ เป็นข้อสังเกตนะครับเพื่อนๆก็ลองดูนะครับลองทดสอบสับปะรดสีที่บ้านของเพื่อนๆดูนะครับลองเอามาแขวนดูนะครับว่าการแขวนสูงนะครับ ทำให้สับปะรดสีนั้นแตกต่างจากเดิมไหมนะครับ ครับขอบคุณเพื่อนๆสมาชิกทุกคนนะครับที่ติดตามรับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามชมโฆษณาให้จบนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับจากไป ด้วยให้ทุกท่านได้ชมสับปะรดสีสวยๆนะครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ